ปอดอาหารใหม่อาหารเก่าอุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเป็นต้น และองค์สมเด็จพระทศพลก็ทรงแนะนำให้ใช้อสุภกรรมฐานอีก10 อย่าง รวมเป็น11 อย่างด้วยกันเป็นเครื่องตัดความรักและตัดความใคร่ในความสวยสดงดงาม <coughs> นี่เป็นฐานกรรมฐานคู่ปรับของราคะจริต นี้ถ้าจิตของเราเห็นว่าอะไรมันสวย เห็นคนสวย เห็นสัตว์สวย เห็นวัตถุสวย แล้วก็มานั่งใคร่ครวญตามความเป็นจริง วัตถุสวยนี่ไม่สำคัญนัก สำหรับคนเห็นคนสวยนี่เป็นเรื่องร้ายมาก เป็นอารมณ์ติด ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้พิจารณาว่าคนที่เรารัก หรือว่าร่างกายของเรามีอะไรเป็นสำคัญ มีอะไรเป็นเครื่องทรงตัว และร่างกายของเรามีอะไรบ้าง มีผม ให้สังเกตว่าผมของเรานี่มันสกปรกหรือสะอาด ถ้าเราจะไม่สระไม่สางไม่หวี ไม่สัมพันธ์ไม่ทำความสะอาดไม่กี่วันมันก็เหม็นสาบเหม็นสาง ถ้าไม่หวีปล่อยมารกรุงรังมันก็มีสภาพน่าเกลียด นี่เมื่อเป็นเช่นนี้เราจะว่าผมมันสวยจริงๆไหม เนื้อแท้จริงๆของผมไม่มีอะไรสวยเลย ถ้าปล่อยมันตามปกติมันก็ยุ่งจะเหยิงไม่น่ารัก แล้วเราจะปล่อยให้เหงื่อใครจับรากผมไม่ช้าไม่กี่วันก็เหม็นสาบเหม็นสาง นี่ที่เราเข้าใจว่าสวยก็เพราะความหลงผิดของกิเลส อาศัยราคะกิเลสเข้ามาจับใจบังความจริงของจิต มาถึงขนเล็บฟันหนังเนื้อก็เหมือนกัน เมื่อสรุปแล้วทั้งร่างกายของเราทั้งร่างมีจุดไหนสวยสะอาดบ้าง นี่มันสวยจริงๆสะอาดจริงๆมันอยู่ตรงไหน หนังกำพร้าที่เราเห็นว่าสวย ผิวขาวบ้างผิวดำบ้างผิวเกลี้ยงบ้าง ผิวเหลืองบ้างผิวนวลบ้างเรานิยมกันมาสวย แต่เนื้อแท้ของหนังจริงๆถ้าไม่อาบน้ำสัก 2-3 วัน เราก็มานั่งดูคลำสภาพว่ามันสวยตรงไหน มันจะเกิดกลางบริเหงื่อใครฝุ่นละอองเต็มไปด้วยความสกปรก นี่มันก็หาสวยไม่ได้ ถ้าเราลอกหนังเข้าไปถึงเนื้อ เลยดูกันไม่ได้เลย ถ้าปราศจากหนังเสียนิดเดียวหมดความงาม นี่ที่เราจะเห็นว่างามอยู่สักนิดหนึ่งก็ต้องหนัง มันเป็นเรียกว่าหนึ่งในล้านของเปอร์เซ็นต์ของเนื้อ และกระดูกในร่างกาย ถ้าหากว่าหน้าตาของใครรูปร่างของใครปราศจากหนังถูกน้ำร้อนลวกถูกไฟลวกก็ตาม เราจะเกิดความรังเกียจว่าบุคคลนั้นไม่น่ารัก และสิ่งที่เรามองเห็นนั้นมันก็เป็นเนื้อทำไมเราจะไม่รัก เมื่อเราเดินมองให้ลึกจากเนื้อเข้าไปถึงอวัยวะภายใน ตอนนี้ไปกันใหญ่ ก็ไปดูอุจจาระก็ดีปัสสาวะก็ดีน้ำเลือดก็ดีน้ำเหลืองก็ดีน้ำหนองก็ดี เสลดน้ำลายก็ดีที่มีอยู่ในร่างกาย ทุกอย่างเป็นสิ่งที่เรารังเกียจทั้งหมด เราไม่เคยนึกรักของทั้งหลายเหล่านี้ แต่ความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันอยู่ในร่างกายของเรา น้ำลายที่อยู่ในปากเราอมก็ได้กลืนก็ได้ แต่พอบ้วนออกมาจากปากเรารังเกียจแม้แต่มือของเราก็ไม่อยากจะแตะ นี่เราจะเห็นว่าอาการ32ที่ปรากฏในร่างกายมันเต็มไปด้วยความสกปรก การพิจารณาร่างกายเป็นอาการ32เป็นกายคตานุสติกรรมฐาน การพิจารณาเห็นว่ามันสกปรกน่าเกลียดโสโครกเป็นของที่ไม่น่ารักเป็นอสุภกรรมฐาน เป็นอันว่ากรรมฐานทั้งสองประการนี้องค์สมเด็จพระพิธีมาร ทรงแนะนำให้ใช้พร้อมๆกันไป ในขณะใดที่บรรดาท่านพุทธบริษัท พิจารณาใคร่ครวญอยู่เสมอๆความจริงในตอนต้น จิตของเรามันมั่วสุมอยู่กับราคะกิเลสหรือราคะจริตมานาน มันก็อาจจะมีการพลั้งการเผลอเห็นว่าสวยสดงดงามงามได้เป็นของธรรมดา แต่ได้ว่าถ้าพิจารณาไปเป็นปกติ ทุกๆวัน วันหนึ่งใช้เวลา5 นาที10 นาทีต่อหนึ่งวาระ แล้วถ้าจิตสบายก็พิจารณาเรื่อยๆไป จิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จะเห็นตามความเป็นจริง เพราะเป็นธรรมดาที่จิตเราคบกับกิเลสส่วนนี้มานาน จะเริ่มปฏิบัติเป็นแค่ชุกขณะ1 วัน 2 วันเดือน 2 เดือนที่ปราบปรามมาให้อยู่ย่อมเป็นของยาก แต่ว่าถ้าเราเชื่อในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ใช้อารมณ์ทรงอิทธิบาททั้งสี่ คือฉันทะเรามีความพอใจในการที่จะพิจารณาขันธ์ห้าตามความเป็นจริง ว่าร่างกายของชายของและหญิงทั้งหมดเต็มไปด้วยความสกปรก อาการ32สกปรกทั้งหมด วิริยะใช้ความเพียรเข้าต่อต้านกับอารมณ์ของความชั่ว ที่มันมองตรงกันข้ามกับความเป็นจริงว่าร่างกายคนและสัตว์เต็มไปด้วยความสกปรกแต่ว่ามันเห็นว่ามีความสวยสดงดงาม เมื่ออารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นก็ต้องหักห้ามอารมณ์ใจด้วยความเพียรต่อสู้ กับความรู้สึกเดิม จิตตะตั้งใจสนใจไว้เสมอ ว่าเราจะทรงอารมณ์ให้รู้ตามความเป็นจริงให้ได้จะไม่ยอมอารมณ์ที่เป็นอกุศลคือความโง่เข้ามาบังใจ มีมังสาใคร่ครวญไปตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจอมไตร ว่าที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าร่างกายของคนมีอาการ32จริงไหม ถ้าเรามองไปเห็นเราก็รู้ว่าจริง แต่ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าร่างกายของคนทั้งหมดเต็มไปด้วยความสกปรกอสุภะนี่แปลว่าไม่งาม เราไม่งามไม่สวยจริงไหม เราไปหาชิ้นส่วนในร่างกายชิ้นใดชิ้นหนึ่งที่มองเห็นว่าสวยให้ปรากฏมีไหม นี่เราใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริง เมื่อพิจารณาไปตามอย่างนี้แล้วเราก็จะทราบชัด พระกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ ตรัสไว้ตรงตามความเป็นจริงทุกประการ เราเชื่อได้ เชื่อได้แล้วก็ปักใจแต่นี้ถ้าเราเห็นคนเห็นใครล่ะ เห็นคนก็ดีเห็นสัตว์ก็ดีถ้าผ่านหน้าเราไป อันดับแรกแต่องค์สมเด็จพระจอมไตรให้พิจารณาตัวเองเสียก่อน เช้าตื่นขึ้นมาก็พิจารณาตัวเองว่าร่างกายนี่มันไม่เป็นแท่งเป็นทึบ มันเป็นชิ้นเป็นส่วน ถ้ามันก็หาความสวยหาความสะอาดไม่ได้เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก จะดูตรงไหนมันก็หาความสะอาดไม่ได้จะดูผิวหนังผิวหนังก็ดีแต่เฉพาะชำระล้างร่างกายชั่วขณะหนึ่ง พอใช้เวลาล่วงเลยไปก็เกิดสิ่งโสโครกพอกพูน สิ่งโสโครกภายนอกบ้างสิ่งโสโครกภายในบ้างสิ่งเหงื่อใครเป็นต้น เมื่อเกิดกลางร่างกายเราก็เกิดความรังเกียจก็ต้องรู้ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันอยู่ภายในร่างกายของเรา ก็พิจารณาต่อไปที่ว่าร่างกายของเราเนี่ยมันมีสภาพเหมือนกับซากศพเคลื่อนที่ และเหมือนกับส้วมเคลื่อนที่ พิจารณาอย่างนี้ไว้เสมอพิจารณาตัวเราให้เห็นเสียก่อน เมื่อเราเห็นว่าร่างกายของเราสกปรกร่างกายของเรามันเห็นยาก เมื่อจิตไม่เกิดเป็นเอกคตารมณ์รู้มีความรู้สึกเสมอว่าร่างกายของเราทุกชิ้นทุกส่วนมันสกปรกโสโครกหาที่ดีไม่ได้ ต่อไปก็มองเห็นร่างกายของใครก็ตามมันก็จะมีความรู้สึกอย่างนั้น เมื่อเห็นว่าคนอื่นและสัตว์อื่นสกปรกเช่นกับตัวเราราคะความกำหนัดยินดีในการปรารถนาในการสัมผัสระหว่างร่างกายซึ่งกันและกันมันก็หมดไป ทั้งนี้เพราะอะไรความรักจะเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยที่เราเห็นว่าสวยสดงดงาม แต่ถ้าว่าเกิดเห็นว่ามันสกปรกขึ้นมาเราก็เกิดความรังเกียจความต้องการก็ไม่มี ข้อนี้จะอุปมาให้ฟัง สมมติว่าใครเขานำสิ่งโสโครก มีอุจจาระปัสสาวะและของเน่า ห่อถุงผ้าแพรที่มีความสวยสดงดงามมา แล้วก็ประดับประดาด้วยแก้วแหวนเงินทอง แพรวเปล่า ถ้าหากว่าเรายังไม่เห็นของภายในเพียงใด เราก็เห็นว่าถุงนั้นห่อนั้นมีความสวยสดงดงามน่ารักน่าปรารถนาเป็นที่น่าพอใจ อาจจะให้ราคาสูงตามความต้องการ แต่ถ้าว่าบังเอิญที่เราจะเข้าไปแตะต้องห่อนั้นถ้าเราทราบว่าภายในนั้นมีของโสโครกมีอุจจาระเป็นต้น มีใครบ้างที่จะต้องการมีไหม เราก็เห็นได้ว่าไม่มีใครต้องการ ในเรื่องนี้ในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดามีชีวิตอยู่ ในสมัยนั้นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู บวชใหม่ ไปรับบาตรจากนางสิริมาเห็นนางสิริมาสวยเกิดความรักใคร่ ถึงกับไม่กินไม่นอน มีความปรารถนาอยากจะได้นางสิริมา ต่อมาไม่ช้าปรากฏว่านางสิริมาตาย พระเจ้าพิมพิสารทรงถวายบังคมกราบทูลองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคเจ้าให้ปล่อยศพนางสิริมาไว้ก่อน เมื่อขึ้นอืดดีแล้ว และมีน้ำเหลืองไหลโสมทั้งกาย องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงบอกพระอานนท์บอกว่าเราจะไปเยี่ยมนางสิริมาแต่ไม่ได้บอกว่านางสิริมาตาย ให้ประกาศให้พระทั้งหลายไปด้วยกันพระองค์ที่เป็นปุถุชนนึกรักนางสิริมาคนนั้น ดีใจล้างบาตรที่ข้าวบูดมาหลายวันไม่กินข้าว แต่งกายชำระร่างกายดีไปกับพระพุทธเจ้า พอไปถึงเขาแล้วเห็นร่างกายของนางสิริมาขึ้นอืดมีน้ำเหลืองไหลน่าเกลียดจิตก็สลด คิดว่าเมื่อ 2-3 วันนี้เราเห็นนางสิริมาสวย เราพึงปรารถนาอยากจะได้แต่เวลานี้นางสิริมาไม่ไหวแล้ว ไม่มีอะไรที่จะน่ารักองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงให้พระเจ้าพิมพิสาร ประกาศขายนางสิริมาว่าใครอยากจะรับศพต้องเอา 1,000 เป็นอันว่าไม่มีใครต้องการทีหลังก็ประกาศให้เปล่าๆก็ไม่มีใครเอา ต่อมาถ้าประกาศว่าถ้าใครรับศพไปจะแถมเงินอีก 1,000 ก็ไม่มีคนเอา ทั้งนี้เพราะอะไรความจริงเมื่อนางสิริมามีชีวิต เป็นสตรีที่ทำให้จิตของบรรดาผู้ชายทั้งหลายมีความหลงไหลใฝ่ฝันเพราะความงาม แต่ว่าพอตายได้เพียง3 วันก็ดูอะไรไม่ได้ ข้อนี้บรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย จงพิจารณาเห็นว่าสิ่งที่หลั่งไหลมาทางร่างกายภายนอกเหม็นคลุ้งนั้นความจริงไม่ได้มาใหม่ ไม่ใช่ว่าตายแล้วจึงปรากฏ เนื้อแท้จริงๆแล้วของเหล่านี้มันมีอยู่ในร่างกายของเรา พระองค์นั้นมาเห็นนางสิริมามีสภาพอย่างนั้นก็เกิดนิพพิทาญาณความเบื่อหน่ายภายในไม่ช้าก็บรรลุมรรคผล นี่แหละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ถ้าเราจะปราบราคะจริต จิตที่รักสวยรักงาม ก็พิจารณาร่างกายของเราเป็นอาการ32เห็นว่าสกปรก ถ้ามันไม่แน่นักก็ไปดูสัตว์ตายคนตาย ที่ก็มีน้ำเหลืองไหล ถ้ามีกลิ่นเหม็นก็พิจารณาตามความเป็นจริงว่าร่างกายของคนนี้กับร่างกายเรามีสภาวะเสมอกัน เมื่อร่างกายของเขาเป็นอย่างนั้นร่างกายของเราก็มีสภาพเหมือนเขา และคนและสัตว์ในโลกก็มีสภาพเหมือนกันธรรมดาท่านพุทธบริษัท พิจารณาอย่างนี้นั้นไว้เป็นปกติภายในไม่ช้าจิตก็จะเป็นเอกตารมณ์ โดยนิยมเห็นตามความเป็นจริงอรบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง การเวลาที่จะแนะนำก็หมดแล้ว <coughs> ต่อแต่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา